ไร่พระจันทร์เริ่มต้นด้วยความเชื่อใหญ่ๆ ที่เริ่มต้นจากการมองจุดเล็กๆที่ว่าสินค้าเกษตรในบ้านเราสามารถพัฒนาได้ในหลายด้าน และเราสามารถเพิ่มคุณค่าได้ เพราะเราเข้าใจว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์นั้นมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน และสิ่งที่เราทำไม่ใช่การหาข้าวที่อร่อยที่สุด แต่เป็นการดึงเสน่ห์ของข้าวสุขภาพแต่ละตัวออกมาให้ดีที่สุด จากชาวนากลุ่มแรกที่เราส่งข้าวให้ จากข้าวเม็ดแรกที่ส่งให้ถึงมือทุกคน จากรอยยิ้มแรกของทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคที่เราได้เห็น ทำให้ไร่พระจันทร์ทุกวันนี้ได้มีเพื่อนร่วมเดินทางกับเรามากมาย เรายังคงเชื่อมั่นที่จะทำของให้มีคุณภาพในแบบนี้ ยังคงเน้นวัตถุดิบคุณภาพดีจากท้องถิ่น เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้